นี่ลุงกายเขาในพื้นมองพนักนะ ให้เราสอดลงมา โอ้ยเบิดเท่านั้น
พนักตัวนี้รถกับไป
อ๋อโธ่
ชิดทองใช่ไหมจักฮะ เนาะตะปูชิดทองรุดนี่ก็โชว์ข่อย
ใช่แค่มือทึก พี่น้องเนาะมาต่อจาก คลิปของทางลุงพี่น้องเอ้ย สบายดีกันตอนค่ำตอนแรงๆ5 โมงแรงพี่น้องเนาะพอดีทางลุง กับน้องสายบุญเนาะ
โดย
ลุงพามาเลี้ยงข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ย
เพิ่นชวนมา ลุงก็บ่ได้อยากเลี้ยงดอกกินหลายบ่แม่นหยังดอกบ่เสียงไง
โดยสบายดีก่อนน้องล่ะ
สบายดี
โอ้ยเนาะ ขอมุกขอบใจทางลุงเขานำหลายๆเด้อพี่น้องเนาะมื้อนี้กะ มื้ออื่นจังว่ากันใหม่นะบัดนี้เนาะมื้อนี้อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย
โดย
รอดไปมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
แน่นแล้วเนาะ
สำหรับทางเจ้าภาพมื้อนี้ <laughs> เนาะก็หลังจาก กินข้าวปุ้นหรือว่ากินข้าวแล้วแล้วกับผู้แรกพี่น้องเอ้ยเข้าไปส่งทางน้องเพิ่น
โดย
น้องสายบุญเนาะและอัปเดตเบิ่งนำกันสำหรับทางกระต๊อบเราอีกบัดนี้ เป็นนี่ได้สิได้นอนอยู่บ่มื้อแรงนี่
โดย
เพราะว่าเร่งด่วนเด้หนึ่งมานี่ทาง พยากรณ์อากาศเนาะ ว่าอยู่ตุว่าเพิ่นห้องน่ะ
ผม กบ อุตุกบอุตุพี่น้อง เป็นกบอุปุนะพี่น้องกบอุตุ
กรมอุตุ
กบอุตุ
กรมอุตุเนาะ
แม่น
อีกหลายมื้ออยู่เด้เพิ่นน่ะ
โดย
นั่งง่วงอยู่ว่านั่นน่ะ
โดย
เราต้องเร่งได้พี่น้องเอ้ย เพราะว่าเราเลยลื้อออกไปเบิดแล้วถ้าบ่แล้วนี่จำเป็นแล้วเพิ่น เปียก
อีกเนาะ
เปียกอีกแล้วเครื่องของเรากับหนึ่งมากับคนนี่แหละพี่น้องเนาะ
โดย
ไปพี่น้องเอ้ยเข้าไปฮับไปชมเบิ่งน้ำกันไปฮอดใส่กันแล้วเนาะ
จะเพิ่นเฮ็ดไว้เด้เนาะว่าซี่เนาะ
แม่นแต่ว่าเพิ่นบอกเลยว่าสายจวด
สายจวดพี่น้องเอ้ย
สายจวดขนาดเลย เป็นคนบ้านใกล้เฮือนเคียงนี่แหละเฮ็ดซอยกัน เนาะมี
หลานเพิ่นเนาะ
ลูกๆหลานๆ ซอยกันเพิ่นเอิ้นมาเพราะว่าประตูเราขึ้นบ่ได้เด้เราท้องเราผ่าตัดได้พี่น้องเอ้ย ท้องเราผ่าบักใหญ่เลย
แม่น
ไปหาไปชมเบิ่งน้ำกันอีกรอบหนึงเนาะ อิหยังนะน้องจะว่าอิหยังนะล่ะกิน
บ่ได้ลูก
ชื่อน้ำปัน
โอ้ พี่น้องเอ้ยบาดนี้เลี้ยงกระปุ้นแล้วบ่พอบาดอยากกินน้ำปั่นเอาแม่บ่เชียงรับผิดชอบแม่
เพิ่นปิดได้แล้วล่ะ
อันเด้เราอ่ะ
ใช่ แม่นบ่เพิ่นตั้งชื่อบ่จัก โอ้
เอาเลยพี่น้องเอ้ยบาดนี้นี่เด้
หมอต้นตำรับเลยนะต้นตำรับเลยน้ำปั่นนี่
โดย ลุงก็เห็นหลายเทื่อเลยลุงก็บ่ได้แพ้จักเทื่อจักว่าแซ่บบ่จักบ่เชียงบ่
ปลาลงเบิ่งมีอันมีช้าต่างประเทศนำได้ดุงเลย
แม่นบ่
มีแบบว่า ชาเขียวชาไต้หวันแต่ยัง ต้องถามลูกค้าพิเศษ ไป พูดแล้วพี่น้องเอ้ย
มาพี่น้องมา โอ้ยสบายดีล่ะ สบายดี มีอย่างแน่แซ่บๆแนะนำมาเนี่ย
อันแซ่บลุงน้ำแต่ว่าหันเฮาเหลือสากกับเหลือเผือกโก้
อ้าวบาดนี้
เหลือเผือกนี่ล่ะเอาเผือกวะ สายเผือกน้ำเขียว เจ้าอยากเอาหยัง
เราก็มากินเผือกแล้วแต่เก่ากัน
โดยเจ้ากินหยังลูกมันเหลือเผือกแล้วก็เหลือโกโก้เนาะแล้วก็เหลือ ชาเขียว
ชาเขียว
เหลืออยู่3อย่างลูกแหละ
ชาไทยชาไต้หวันเนาะ
ไปบ่เสียงขึ้นไปเพิ่นบ่กินละ
บ่เอาบ่
กินบ่ซะเอานึกว่าบ่กิน
ตัดสินใจยากแท้
เนาะ
หาชีบอกเพิ่นอยู่
เขียว
ชาเขียว
ชาเขียว
โดยทางลุงนี่สิ เจ้าเอาหยังบ่เสีย
เอาเผือกดีกว่าลุงไง
เผือกบ่ โดยแล้วอีหยังอีกก็เท่าไหร่ล่ะ
มีเผือกโกโก้ใส่เผือก
โกโก้โกโก้นี่หวานอยู่บ่
โกโก้
ก็หวาน
หวาน บ่พี่น้องเอ้ยลุงเป็นคนป่วยเลยนะ โรคอ้วน พอน้ำหนักเลย90 โลแหละ เอาสู้อีก บ่กี่ขีด100
<laughs>
โล
พอเนาะ
สู้มันเต็มที่แล้วเอาชาเขียวนะ
<laughs> ชาเขียว
เขียวสองเผือกหนึ่ง
แม่นเจ้า เอาจอกไม่จอกเท่าไหร่ เอาทิปรถตรงนั้น
บ่เอาธรรมดาเด้อง่ายเลย เอาแก้วน้อยก็ได้
เจ้าอัน 10รถไปยังคนละ10อะไรมัน 30,000โอ้ยน้องเพิ่นนี่เนาะนาง
ฮะ มันจะง่ายเนาะ โอ้ แม่ค้าเราสินั่นได้เนาะคือบ่เอาทำกันโนใช่ว่า
โอ้เราบ่แม่นดอกบางเทื่อก็ คนละ10แต่มันก็สิสบายกว่าแล้วว่ะมันก็บ่ได้ยากทอน
อ๋อ เลย
2,000 3,000 บ่แม่นแบบนั้น
เนาะอันเต้านี่ก็คักแท้นี่เนาะ
ซื้อห้านยังอย่ามีให้ซื้อห้านยังลูก
อากุ้งซา
หากุ้งซ่า โอ้ย อีหล่าเรียนอยู่ม.
อ๋อ
ใดเด้อม.4แล้ว โดยปีนี้ยังเรียนอยู่เนาะ เรียนอยู่ บรรทัด ต่อไปนี่ก็ไปพ้นศิลป์บัดนี้
อืม
พ่อกันพ้นศิลป์
<laughs>
บ่เป็นลุงเป็นคู่อยู่นะพี่น้องเอ้ยบ่แม่นสิไปเป็นคนสวน
ส่วนคุณมันบ่
ขุดมัน
<laughs>
บ่ดอก เอาว่าน้องเพิ่นนี่บ่แม่นจังได๋เจ้าของขุดมัน
โกโก้เนาะ อืม
คนมันแถวอันว่าหลังโรงเรียนพ้นศิลป์ แม่นบ่นั่นล่ะเนาะ
ป้าเนาะนี่อ่านออกบ่นี่
โอ้แต่ว่าอ้ายบ่ต้องใส่เด้ออันว่าไข่มุกเด้อ บ่ใช่ใส่ไข่มุกแล้วว่ะ
ใช่ลุง
อ๋อแต่ลุงบ่ใส่ลุงบ่ใส่ บ่มักพี่น้องเอ้ย มันก็แซ่บอยู่แหละแต่บ่มัก
แต่ว่าลอง
เออ
ร้านเขาว่าล่ะ
ฮะ
ลองชิมที่ร้านเขา
ใส่ดอดตัวหลอดเอาหลอดมาดูเอาหลอดมาดู แม่งเอาต้องเอาหลอดก่อนเอาหลอดก่อนพี่น้อง
อืม
อันซีมนี่มันต้องซีมสดๆได้ซีมทั้งน้ำนี่มันบ่รู้เรื่อง พี่น้องเอ้ยซีมไข่มุกร้านนี่หล่าเพิ่น
คือนั่นบ่ดุง คือเฉาก้วยวะ
โอ้แซ่บเอาใส่อยู่ล่ะใส่ โอ้แซ่บบ่เสียง
ฮะ
โอ้น้องเพิ่นแนะนำถือว่า มันมีกลิ่นหอมๆหอมๆคือหมากตะครบพี่น้องกินคือหมากตะครบเนาะนะเนาะ รู้จะหมากตะครบบ่
หมักตะกบ
แม่น แม่นกินหมากตะครบคล้ายๆหมากตะครบสุกเลย
อ๋อ
แม่นบ่ล่ะพี่น้องเว้าไปเว้ามาว่าคือกินมันคือหมากแต่ว่าแม่นอีหลีกินมันคือคล้ายๆหมากตะครบหรือว่าภาษาไทยเอิ้นหมากตะครบ
<laughs> หมักตะครบ
หมากตะครบ อยู่บ้านท่ามื้อนี้ เลิกโรงเรียนแล้ว มื้อนี้บ่ได้ไปหรือว่าเลิกแล้วนะ
เลิกแล้ว5 โมงแล้วเนาะลุง มื้อก็เป็นวันเสาร์
โดย หยุดแต่บัดนี้บ่ได้ไปไสนะพี่น้อง โอ้ ต่อน้องเต้าน้องเต้าพุ่นนะพี่น้องให้ไปหากินนั้นว่า ตำกินหยัง ได้ไปอยู่บ่ลูกล่ะ บ่ได้ไปเที่ย อ๋อแล้วเฮือนเจ้าอยู่ไสสรุป
อยู่ในค่ะ
อยู่ในบ่ โอ้ โดย ที่จริงห้านเพิ่นนี่แซ่บแซ่บหลายอย่างแต่ว่ามันเหลืออยู่3อย่าง
มาบ่ทันมื้อนี้เนาะ
หมายความว่าแซ่บทุกน้ำมาแหละ
ชานี่ก็แซ่บได้ลุง
ชาไหน
ชานมไต้หวันนี่
โอ้ชานมไต้หวัน
พอบ่เชียงเคยมากินแล้วรอบนึง
เอาบ่เสียงเปลือกเจ้าเคยกินแล้วบ่
โดยเคยกินได้ได
เปลือกของเจ้าตัวนี้โอ้มันมีชา โอ้ มีโกโก้พี่น้องมีเปลือกชาไต้หวันเนาะอันนั้นยังชาไทย
ชาไทย
หาแต่ข้ามมานี่ได้พี่น้องเอ้ยคันอยากกินชาไทยบ่ยากมาร้านน้องเพิ่นได้กินเลย
แต่มาตอนแรกไงเบิดเลยเนาะ
มาแต่แรงบ่ทัน
บ่ทัน
ต้องมาแต่เว้นๆแน่หรือว่ามาตอนเช้าเอา โดย แม่ค้าหน้าใสพี่น้องเอ้ยแม่ค้าน้อย100 ล้าน
นะเนาะอันนี้ขายซอยแม่สมบ่ล่ะ เพราะว่าแม่เพิ่นสิขายช่วงตอนเช้า
อ๋อ
ตอนแรกนะลูกมาขายเปลี่ยน
โดย อันแม่เพิ่นอันว่าอันคือบ่ได้อายุบ่ได้หลายปานใดบ่แม่นบ่แม่เจ้าอายุจัก บ่ได้หลายปานใดเนาะว่าเสียเนาะแม่นบ่แม่นคนนั้นบ่
แม่นแม่น แม่น
โอ้เอาลูกหลาน อ๋อ พี่น้องเอ้ย
อ๋อผู้นั้นเอื้อยบ่
คนนั้นเป็นเอื้อย
อ๋อ
โดยนึกว่าคนนั้นน่ะเนาะเป็นแม่เจ้าปะโถมีลูกสาวใหญ่ปานนี้ปะโถพี่น้องเอ้ยหมายความว่าเพิ่นนำกันแต่12พุ่นแล้ว
ห่วย
นำเข้า
<laughs>
ให้ นี่ละเจ้า
เออ
พี่น้องเอ้ย
อ่ะเนาะเดี๋ยวบ่เสียงใจพี่น้อง
โดย น้องเรียนอยู่ม.4 ปีหน้าก็ไปพ้นสิมนั่นนางเนาะ
เดี๋ยวใช้อันเพิ่นไปซะล่ะ
โอ้ยเนาะ
มาพี่เป็นจังได๋ชิมเบิ่งก่อนอยู่หามาพี่
มาชนกันกับลุงมาในบาทหนึ่งไหม เออโอ้ยเกือบเป็นเฮีย เกือบเป็นบ่ได้กินพี่น้องเอ้ย
โอเคเนาะบัดนี้เนาะ หวังว่าจงจะบ่มีร้านอีกได้เนาะ
หวังว่าสิจบด่านนี้เลยเนาะ
หวังว่าช่วงสิจบนี่จังมาต่อเฮือนพุ่นบัดนี้
โดย
<laughs> เนาะ โอเคเนาะบัดนี้พี่น้องเอ้ย
เอาเสียงโดยขอบใจอ่ะ
โด ยอ่ะใจเนาะ
เท่าไหร่เนาะ30,000เนาะ
30,000เนาะ ไปบัดนี้เนาะเดินทางพี่น้องเอ้ย
ธรรมดา แต่บัวติดบัวแห้ง ไปเด้อเด้อบ๊ายบายบ๊ายบายเอ้ยไปนี่ลูกล่ะ
<laughs> เนาะ
อันนี้กับบ้านธาตุคือกันได้นี่นะ
ธาตุคือกัน
โอ้
อ่ะโอเคพี่น้อยพูดละ พบเจอกันอยู่กระต๊อบรอบบัดนี้เนาะจะว่าพักกัน
โดย
ได้แล้วจักหรือว่ายังบัวระบัดบ่อมบ่อมอยู่จักพี่น้อย อ้าวเนาะเรียบร้อยบ่พี่น้อย โอ
ลบเลยได้บ่เชียงตั้
เพิ่นขึ้นลบแล้วเนาะ
มอยู่ โอ้ย
โอเคพี่น้อยก็ ยังทันอยู่ดอกเนาะเวลา เพราะว่าเพิ่นนอนอยู่นี่อยู่เดี๋ยวค่อยเพิ่นเฮ็ดไป
โดย
โอ้ยเข่าพาไปยังในพังหนึ่งพุ
โอ้ยฟังกันเพิ่นบ่ได้ลื้อ
ฮะ
ฟังกันเพิ่นบ่ได้ลื้อ
ยังอยู่บ่ลุง
โอ้เจ้าก็บอกไปเลย
โอ้สันว่าสันเนาะไปซะ
โดย
เบิ่งน้ำกันอีกรอบหนึ่งเนาะพี่น้อย ทำต่อหนึ่งแรง โอ้
จะลืมเลยบ่ลูกอ่ะ
อย่างเด้นี่เนาะ ลุง ได้กระพุ้ยมาใส่น้ำแล้วบาทนี่ หาอยู่
แต่ยังได้มือปิ้งหมูนะก่อนว่า
เห็ดหมูย่างเนาะ
มือผ้าเครื่องออกนี่กับเห็ดหมูย่าง
โอ้นี่พี่น้อย
น้ำตัวเก่าจะไปเลย
เอาเตาลงนี่เนาะ เล็กห้อยห้อยย่าง
ย่างหมู ย่างหมู คุณ มันลบอย่างนี้หมดเลย
ขึ้นลบเรียบร้อยเนาะฮะ สังกะสีเนาะพอดีงามบ่ดุง โอ้โห
อยู่สองแผ่นบ่
ซี่ก็ไปลบเลยเพราะว่ามันบ่
โอ้อันนั้นบ่
บ่ลบ
อืม
มันเลาะนะ
อ๋อเอาตัวนี้ขึ้นลบเลย
โดย
เอาเป็นสังกะสีขึ้นลบเลยเนาะ โดยได้คือกัน
อ๋อเดี๋ยว
ยันคนปะมันกว้างมันบ่
โดย
เอาง่ายๆชาลบนี่มันบ่วิด
มันบ่ได้ฉากมันนี่
มันบ่วิด มันบ่ได้สากมัน
ฉากมันกว้าง
ก็เลยเอาสังกะสีเนี่ยเป็นลบเลยเนาะ
แม่น สังกะสีลบเลย
ตัวเขาใช้
อ๋อ
โดย
ขามันกว้างทางเทิง
ได้คือกันเนาะ
คือกันตัวนี้ก็ไว้พุกทานนะเฮ้ยซื้อมาเลย
เฮ็ดตัวไม้
โอ้เนาะ
ถ้าเฮ็ดครั้งนี้จำซื้อว่าเพิ่มเลยนะพ่อนอนนี่เนาะ
เอาอันเก่าก็ได้
ฮะ
เอาอันเก่า
เอาเก่าอันที่เล่นบ่อัน
ที่ว่ามาก่อน
ในตู้ อ๋อเอาตัว
อืม
นี้เนาะ
ที่ว่ามันกันนี้
โดย แม่น
โอ้เนาะใช้ช่องมันก่อนพี่น้องเอ้ยนี่ได้ โธ่ เดี๋ยวมากบัดนี้
ที่ยังตามเก่านะ ตาม
สังกะสีเก่าแล้วก็ โอ้พี่น้องเอ้ยรุ่นเก่าแล้วนี่แข็งปกเลย
ยังเก่ามันได้อยู่
เนาะเสื้อหมอนมุ้งได้นี่เนาะ อ๋อตัว โอ้ ตัวนี้ไปได้ตัวนี้เนาะ ฮักบ่เลย
พ่อเพิ่นจะเอาตัวนี้ได้ใส่ไหม
พาพอแล้วมันนี่มาใส่เนาะ
ต้อง
พาไม่อัดเด้อเนาะลุง
แม่ นี่ครับ
ใส่นี่ต้องใส่ลายนอนบ่นี่
พ่อเราว่าสิใส่ลายนอนเราอ่ะ
นอนยาวบ่
แม่นถ้าตัวเทิงนี่เขาก็แหกแล้วเนาะพ่อเนาะ
อ๋อผ้าครึ่งเอาต่ออีกบ่
แม่น
แต่ว่าลายยาวนี่บ่บิดแน่นอนเนาะ
ลายนอน ไว้เติบไปพี่น้องสายจวดดีดอก
โอ้เฮ็ดคนเดียวเนาะ
โอ้ย
เฮ็ดผู้เดียวอีก จะว่าอะไรยังบ่ทันได้กินข้าวให้บ่จักนี่บ่
<laughs> กินแล้วบ่ประตู กินแล้วกินแล้ว
ฮะ อ๋อใครอยู่ดอกซะเนาะ โอ้เนาะ โอ้กระโพยนี่คักเด้นี่รุ่นเก่า หายากเด้พี่น้องเอ้ย ลมนี่เอาสังกะสีเต็มแผ่นเลยเนาะมันจัง เวลาสาดเวลาหยังจังบ่พะเข้า
โดย
ตัวนั้นมันหนาน้อยเนาะตัวลบมันซื้อมานะ
โอ้ยยังกูมันยังลูก
น้องร
โอ
ลงแบบ้ไหน
เนาะ
เอาคือบ่เอาอันนี้ไกล
เอาไม่เด้อ อันนี้เด้ใช่ เพราะมันอันนี้ได้บ่ได้บ่ อันน้ำตีนลุงนี่
บ่เอามันไดเนี่ยมาไป
เนาะใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
มัน บ่ได้เด้นี่เนาะมาจบสุดท้ายบ่ดีไปได้เด้พี่น้องเอ้ย
โอ้ยบ่นักไปดอก
ทางซีนะจิ
เออ
บ่เอาเฮาก็เอากาดอันทั้งนี้มันนี่นะ เบิ่งก่อน
ได้อยู่
นี่มันตกของ
นี่ลุงกายเขาในพื้นมองพนักนะ ให้เราสอดลงมา
นี่ใช่
โอ้ยเบิดเท่านั้น
พนักตัวนี้รถกับไป
บ่รุดเนาะตะปูชิดทองใช่ไหมจักฮะ
โธ่
เนาะตะปูชิดทองรุดนี่ก็โธ่ข่อย บ่แม่นบ่ถือ
เฮ้ยเหยียบมือ
ใช่แกงมือทึก
เนาะ
บ่อีก
ดีแล้ว คุยร้องหน่อย
โอ้ยเนาะ สุดๆเลยเรากับหมวกกับบุมีอีกรถ
เขากินแล้วว่าบ่าวเที่ยงมันเนี่ยบ่ เนี่ยเรียบร้อยแล้วบ่เที่ยงอะไรยังบ่ทันได้แล้วช่ำจักอะไร
นี่ว่าอะไรกินเก็บทานแล้วก็แล่นมาพี่เลย
โอ้ เขายังบ่ทันได้กินอยู่
มาดีมา
อัน ก็ต้มขนมเลยใช่ให้ล่าน้อง บุญน้องสายบุญเอามาให้อ้ายเพิ่นอยู่ มีบ่ขนมมาล่าเอามาให้น้าบ่าวเพิ่นแน่นี่ให้เพิ่นอุ่นเครื่องก่อนเป็นนมที่บ่เสียงเอามาให้นั่นเด้
โดย
เรียบร้อยเนาะ
ฝั่งผาเนาะประตูเนาะบัดนี้เนาะ ฝั่งผาเพราะว่าฝนตกไหมฟ้าใส่พี่น้องอันตัวนี้จะเฮ็ดตัวนี้
แม่นข้างล่างนี่ก่อนก็ได้
เมื่อใดก็ได้
นั่นกัน
เป็นว่าบ่อื้อ
หน่อยมื้ออื่นพอดีแหละเฮาเข้ามาก็สิได้
มื้ออื่นก่อนก็ได้เนาะ
ไม่นี่สิผังตัวนี้ก่อนเด้
แนวอยากได้กินมันมา
ข้างล่างนี่ก่อนก็ได้แต่ตอนนั้นจังค่อยว่ากัน
นี่น้ำกัน คุณพี่น้องไอ้หลานสาวเอาพูดมาให้
ให้เพราะว่าให้เราเฮ็ดเวียกส่วนตัวเรานำนะ
แม่
อันมื้อจังเติมต่อเติมใหม่เนาะ
โดย
นี่
เพิ่นนี่สังกะสีนี่ทั้งไม่ตู้เพิ่นว่าบ่ต้องซื้อมาอีกแล้ว เพิ่นสิเอาตัวเก่านั้นมาขังเพราะว่า
ต่อเติมมาพี่เนาะ
ตัวเติมมาพี่เพราะว่ามันเอาตัวใหม่มากับถือคอนไฟมันก็ดำมาซื่อเนาะไม่ตู้เนาะ
อ๋
มันดำ
มันก็ดำซื่อ
อ
แบบวางจู้พื้นจู้ไฟหั่นนะเฮาใส่ตัวเก่าก็ได้
โดย เอาตัวเก่าก็ได้เนาะ
โดย แม่นให้เพิ่นปิดกั้นตัวนี้ก่อน
โดย
แล้วมื้อจังว่ากันเนาะกับให้เราเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานส่วนตัวเรานำ
กินข้าวก่อนก็ได้นะบ่าวเด้อ <laughs> บ่ไหวแล้วเราเก็บถ่านมาแล้วนี่มุงได้แล้วเอาตัวนั้นมัน ผานี่มันอาจจะยากไปไหนดอกผานี่นะมันเป็นแผ่นมันอยู่
ตกข่าวใส่ก็แม่นจับใส่เลยเนาะ
แม่นตอกข่าวใส่ เอาออกแล้วนะ เรื่องบ่ มีโม่เชียง มาชอบให้
ฮะ
ดีใจลุงมาชอบให้กอดติ๊กตัก
เฮ้
เดี๋ยวเมื่อเล่นน้ำอยู่เมื่อน้ำอยู่เดี๋ยวนี้บ่ไหวแล้ว
ย ชักแท้นี่เนาะ
ดีใจป่ะลูกดีใจป่ะ
ดีใจได้เพื่อนนะ
ดีใจ
นอนรับอยู่บ่บ่เองนี่
รับง่ายปันยังบัดนี้นะ
<laughs>
ฝนตกมาแล้วมันบ่อันว่า ในประเทศมามันบ่หัวใส่หัว
อืม
เนาะลูกเนาะ ลุงไปอยู่ใส่กับเด็กน้อยติดแท้ๆเลยพี่น้องเอ้ย สร้าง
เนาะเมื่อยเด้
เราก็ไปเช็คแต่ว่าอันนี้
เนาะ ความนี่เนาะ
โน
มันเอาน้ำใส่อีกใช่บ่
โอ้ยน้ำสาดจ้วกจ้วกเลยประตูเฮ็ด
เอาทดสอบเบิ่งอีกจะเป็นยังไง
ทดสอบ
เอาน้ำมาอันใส่น้ำนะ
สิบบัดนี้ก็ โอ้ ไว้ยืดเลย10 บาท ถ้าเขาเรียกว่า
ค่อยเคาะเนาะ
ว่าง ว่างๆนี่ขาได้เด้อปวกเด้อปวกจะเอาไปกินเบิดได้ลูกเอ้ย
<laughs> ปลูกลายเนาะ
ไม่มา เสานี่สิเป็นไม้ซักนะเสาเนาะกับไม้อย่างนู้นฟังเลยพี่น้องไม้ซักเบิดเลยบ่
ไม่ซักบ่เลย เสาไม่ซักบ่เลย
เฮ้ยเฮือนไม้ซักพี่น้องเอ้ย
คืนไม่ซัก เนาะกระตูบน้อย ซัก
รูปน้อยซัก
กระตูบน้อยต้นซักเนาะ
โดย
เอาง่ายๆใช่
โอ้มุงมานี่ก็คือได้บ่เชียงเลย
โอ้ยเบิดตัวนี้บาน
ที่ลุงซื้อมาเกินนี่บ่แม่นหยังนะเพราะว่าบางเทื่ออะไรเขายัดผลพระถือกันว่าไม่อัด คันมันประมาณนี้เนี่ยยัดผลตีครับได้อันนี้มันอยู่ไกลอยู่ไทยแน่เนาะ
บ่สาดเขามันก็บิดอยู่ดอกมัน
แม่น มันก็คือว่าไม้อัดเนาะก็มันสิได้โดนทน แน่นะพี่น้องเอ้ยว่าไงซะก็แผ่นหนึงนี่ก็150,000 กีบ
เพราะว่าเฮาฮู้อยู่อันคือไม้อัดนี่ถ้าถึกน้ำจังไดก็ผุพังแน่นอน
โดยแม่น
มันผุ เก็บไว้บ่นะ
มันก็ถึกหลายเทื่ออยู่แหละจังพุก็ได้
แม่น
เฮือนเสาลำเพ็ญ2 ปีแล้วว่ะ
ตัวจิผุเนาะ
มันอาจจะบอกง่ายกับมันอิ่มน้ำเลยเพิ่นเริ่มบวมพี่น้อง
มันบวม
แม่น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 
<laughs>
โดย อันนี้ก็บอกออกห่างโต เดี๋ยวอย่าเผานี่ลุงไปติดตัดคลิปลุงก่อนยังไม่ทันได้ตัดคลิปเลยเมื่อกี้ดิขออนุญาตได้ว่าเชียงได้จะหน่อยเด้อ
โดย ภาษามีแต่ว่ากะอัน บ่าวเพิ่นสิพักเบรกกินข้าวก่อนเนาะ
โดย
ให้เรากินข้าวกินน้ำแล้วจังติดตัวนี้ก็มื้อจังค่อยว่ากัน
แม่น เรื่อง
เนาะ
ทางกันว่าค่าไม้ค่ามือเพิ่นเดี๋ยวมื้อเขาเข้ามา
โดยโดย
จ่ายเพิ่น
โดย
เพราะว่า สิมาเก็บงานก่อนบืนนี่ไหวนะ
โดย
เนาะบ่ได้ไปไสล่ะว่าบืนนี่
บ่ได้ไปไส
สิกินหมูกระทะบืนบ่ ບໍ່ປະຕິເສດຈັ່ງນີ້ ຂີ່ລົດ ດຽວຊິໄດ້ຟັງພີ່ນ້ອງ ຊື້ເຂົ້າປຸ້ນເນາະ ຕອນແລກວ່າຊິເອົາສອງມາຝາກ ແລ້ວເພິ່ນມາເອົາໄປຝາກອັນວ່າທາງຜູ້ເຮັດວຽກນຳ ເປັນສາມ ມາຮອດຂ້າງທາງ ເຫັນນ້ຳປັ່ນ ລຸງເຮີມ ລຸງເຮີມຊື້ນ້ຳປັ່ນໃຫ້ເຮົາກິນແດ່ ບ່າວຊຽງກໍບໍ່ຂໍ ມາຂໍແຕ່ນຳລຸງນີ້. ໂອ້ຍ
ເປັນຈັ່ງໃດ ເປັນຈັ່ງໃດ
ເປັນຈັ່ງໃດກໍເປັນຈັ່ງໃດ ຄືຢາກຂໍກັບລຸງນະ?
ຈັ່ງໃດ?
ຮະ?
ວ່າດີໃດ ເວົ້າດີໆ.
ບໍ່ ເປັນຈັ່ງໃດ? ຢາກອາຍ. ເອົາເນາະ ບໍ່ຊຽງເນາະ.
ໂດຍ.
ໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໄປ ພຸ້ນແຫຼະ ມື້ອື່ນຈັ່ງວ່າກັນ.
ແມ່ນໆໆ.
ມື້ນີ້ເດີນທາງໄປຕໍ່ກ່ອນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂດຍ ເພາະວ່າຊິເຂົ້າໄປຫາທາງພຸ້ນແຫຼະ ທາງອີ່ຫຼ້າພາ
ໄປທາງນ້ອງພາອີກກ່ອນເນາະ ໄປຢ້ຽມໄປຢາມນ້ອງເພິ່ນອີກກ່ອນບັດນີ້.
ເອົາລຸງມາປະໄດ້ເດີລູກເດີ.
ຂອບໃຈລູກ ນົມມື
ເນາະ.
ໂດຍ ນົມມືນະ.
ສະບາຍດີລຸງລະ.
ລູກສະບາຍດີ.
ໂດຍ ສະບາຍດີພຸ້ນ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງໃນກ້ອງຢູ່.
ສະບາຍດີ.
ຂອບໃຈ FC ຢູ່ ຂອບໃຈ FC ຢູ່.
ຂອບໃຈເດີ FC ທີ່ລ້ຽງເຂົ້າປຸ້ນຫຼານ.
ໂດຍ.
ໃຫ້ດີມີແຮງ ສຸຂະພາບເຂັ້ມແຂງ ໃຫ້ລ່ຳໃຫ້ລວຍ ສາທຸ.
ເປຍຜົມເລີຍງາມ
ໂອ້ ນີ້ເນາະ.
ຜົມນີ້ເດີ ລຸງຊິບອກເດີ ຍ້ອມສີດຳເດີບັດນີ້ເດີ. ສີນີ້ນີ້ບໍ່ປານໃດ ຄືອັນວ່າໜູພຸກເຖົ້ານີ້ <laughs> ສີຄືຄົນໜູພຸກເຖົ້ານີ້
ມັນໄໝ້ເນາະ.
ມັນຢູ່ບໍ່ດົນນີ້ນະພີ່ນ້ອງ ໜູພຸກເຖົ້ານະ ແມ່ນໜູພຸກໜຸ່ມ. ຍ້ອມເອງວ່າຜົມນະ?
ຍ້ອມແຕ່ປີໃໝ່.
ໄປໆ ສະບາຍສຽງ
ນະ ໂອເຄເນາະ.
ໂອ້ຍ ສະບາຍດີ.
ໂດຍ ໂດຍ ເນາະ ນະ ມື້ອື່ນຈັ່ງວ່າກັນເດີເນາະ ຈັ່ງພໍ້ກັນນ້ອງຫຼ້າ.
ໂດຍ.
ສະບາຍດີອີກຮອບໜຶ່ງເນາະ.
ມື້ນີ້ເປັນໄປໄດ້ໃຫ້ແອ້ມແລ້ວເບິດແລ້ວ ບໍ່ເຫັນຝົນຕົກມາ ຢ່າມັນຖືກຝົນ ບໍ່ແມ່ນຫຍັງດອກ.
ແມ່ນ.
ບໍ່ໃຫ້ເພິ່ນເກັບມ້ຽນພາຍໃນພີ້ກໍໄດ້ ເກັບໄວ້ໃນພີ້ແຫຼະເນາະ. ປິດອີກ ເຫຼືອອີກລ້ານໜຶ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຜູ້ທາງນີ້ກໍ ໂອ້ ຊ່ອຍເຕັມທີ່ແລ້ວເນາະ ວຽກງານລາວກໍເຮັດທາດໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຕ່ວ່າເພິ່ນມາທາງນີ້ກ່ອນເນາະ. ຂອບມຸກຂອບໃຈຫຼາຍໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ສາຍຈວດຢູ່ແລ້ວເນາະ ເຕົາຖ່ານນີ້ບໍ່ຕ້ອງຫ່ວງພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ສາຍຖ່ານພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ນະ ກໍຖ່ານກໍບໍ່ຖ່ານໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຖ້າວ່າເພິ່ນບໍ່ເຮັດໃຫ້ນີ້ກໍອີກປັດໄຈໜຶ່ງໄດ໋ເນາະ. ອັນນີ້ກໍຈິດນ້ຳໃຈນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນະ ຂອບມຸກຂອບໃຈຫຼາຍໆເນາະ. ພຸ້ນແຫຼະ ບັດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມື້ອື່ນຈັ່ງມາວ່າອັບເດດນຳກັນອີກຮອບໜຶ່ງເນາະ. ບໍ່ຊຽງກັບທາງລຸງຊິເດີນທາງໄປຫາທາງນ້ອງພາກ່ອນພີ່ນ້ອງເນາະ ໄປອັບເດດນຳກັນເນາະ. ຈັ່ງໃດກໍສຳລັບຄລິບນີ້ເດີພີ່ນ້ອງເນາະ ບໍ່ຊຽງກໍຕ້ອງຂອບບຸນຂອບຄຸນຄືເກົ່າຄືເດີມພີ່ນ້ອງເນາະ. ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເຮົາທີ່ເຂົ້າມາຮັບມາຊົມພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄລິບຕັ້ງແຕ່ຕົ້ນຈົນຈົບເດີພີ່ນ້ອງເນາະ. ຈັ່ງໃດກໍໃຫ້ຂໍຢູ່ດີມີແຮງ ສຸກກາຍສະບາຍໃຈພີ່ນ້ອງເນາະ. ເດີນທາງກໍໃຫ້ຕະຫຼອດ ແລະ ປອດໄພພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄປແລ້ວພີ່ນ້ອງເນາະ ໄວ້ມາຕໍ່ກັນໃນຄລິບໜ້າເດີພີ່ນ້ອງເນາະ. ສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງກັນເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເດີເນາະ. ສະບາຍດີ.